สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ
สัพเพเหระ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกมอก
ไม่ใช่ เล่นเกม Undercover นะครับทุกคน
เฮียถ้ากูพูดไปแม่งจะไอ้นี่เลยนะอันเนี้ย
สีแดง
พี่เต้ย react ก็โหดอ่ะเอาเงี้ยหนึ่งสองสาม
มึงแหละอีดอก
อันนี้มึงแพ้ได้ควายมาก
พิชชี่กับมาธา
เอาละ
อ่ะ อ่ะกูรู้กูรู้แล้ว
อ่ะโหวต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 
หมดยัง
หนึ่งสองสาม
กูตายเพราะกูเป็นคนธรรมดาแต่เป็นไอเนี่ยไอฟอร์ดชนะ
เนมนะ
อ้าวเฉยอ้าวหลอกอ้าวเฉยอ้าวหลอกกู
ไอควายคุณฉลาดเป็นไงล่ะ
แพ้ได้ควายมาก
กติกาเกม Undercover สายลับขี้ลืม ให้ผู้เล่นทุกคนผลัดกันใบ้คำปริศนาให้ครบทุกคน เรียกว่าหนึ่งรอบ และต้องโหวตคนออก คนที่โดนโหวตออกจะต้องเปิดเผยบทบาทที่ตัวเองได้รับ ผู้เล่นจะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามบทบาท โดยผู้เล่นทุกคนจะไม่รู้บทบาทที่คนอื่นได้รับ บทบาทที่หนึ่ง คนธรรมดาจะได้รับคำปริศนาเหมือนกันทุกคน โดยต้องใบ้คำอย่าให้กว้างเกินไปจนน่าสงสัยหรือชัดเกินไปจนสายลับหรือ Mister White ทายคำปริศนาได้ คนธรรมดาต้องคอยช่วยกันจับผิดว่าใครคือสายลับหรือ Mister White และช่วยกันโหวตออกคนธรรมดาจะชนะได้ก็ต่อเมื่อนักสืบหรือ Mister White โดนโหวตออกจนหมด บทบาทที่สองสายลับหรือ Undercover จะได้คำที่ใกล้เคียงกับคนธรรมดาโดยสายลับต้องทำตัวให้แนบเนียนไปกับคนธรรมดาเพื่อปลุกปั่นให้คนอื่นโดนโหวตออกจนเหลือเท่ากับตัวเองจึงเป็นฝ่ายชนะบทบาทที่สาม Mister White จะไม่ได้รับคำปริศนาอะไรเลยในระหว่างที่เล่นต้องทำตัวให้แนบเนียนและพยายามรวบรวมคำใบ้เพื่อที่จะทายคำปริศนาของคนธรรมดาให้ได้ Mister White จะชนะก็ต่อเมื่อโดนโหวตออกและทายคำปริศนาถูกหรือคนธรรมดาโดนโหวตออกจนเหลือจำนวนน้อยกว่าสายลับและ Mister White นั่นเอง
ชิว อุ้ย
มึงขายขำ
อ่ะปอยปอย
เอ่อทะเล
ฟุตบอล
โอเค
อ๋อโอเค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 สมอ
ทราย
ฮะ
ทราย จบครบยัง
ครบยัง
เอาไหมจะโหวตเลยไหม
หมดเลย
อ่ะหนึ่งสองสาม
ไปซิ่วไกล
ฟอร์ดนะตอนนี้ฟอร์ดนะ
เออ
อ่า Undercover
ใหญ่
ตู้คอนเทนเนอร์
ลึก
อ่ะปอยปอย อ่ะปอย
หาปลา
เอาเลยไหมเอาทุกคนเอาเลยไหมหนึ่งสองสาม
เป็นคนละโยกกัน
อ่า
มหาสมุทรปะ
ท่าเรือ ชิวอะไรชิวอะไร
โทษนะ
ฉันได้คำว่าเครื่องบิน
โอ้โห
อุ้ยอีเหี้ยนี้ไปคนละโย
โคตรห่างเลยสัสเออ
ชน์
อืม ไม่มีวันตาย
มีต่อเรื่อย
น่ารัก
ปานิโม
ๆตีต้องโหวตแล้วใช่ไหม
เออ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ไอ้ฟอร์ดตาย
ไปซะ
คิดให้ดีนะเอาไปซะสาวแช่งกูเวอร์
เย็นแม่ทำไมกูโคตรเก่งเลยวะไอ้เหี้ย
ผิด เดาผิด
นะ
อืม โดริกิ
ฮะ อะไรนะเอาใหม่ดิ
ขนมอะไร
ถ้ามึงมาอย่างนี้กูโหวตมึงนะ
คอปเตอร์
กระดาษ
เย้
ขนมอะไรวะ
อะไรดีวะเคลื่อนไหว
สนุก
หนึ่งสองสาม
อีเตย
ชี้ใครพี่เต้ยโอเคพี่เต้ยตาย ตัววอร์มเพลงหน่อยเราพอเพลงนะเราเพลงกันนะนะ โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเย็นแม่ ใครไว้สัตว์
ไม่มึงลุกลี้ลุกลนแปลกๆนะ
เออ
ปกติมึงจะไม่ react แบบนี้นะ
มึงอยากชนะเปล่า
ทำไมมึงจะหาพวกเหรอ
มึงอยากชนะหรือเปล่า
มึงหาพวกเหรอ
ไม่ถ้ามึงอยากชนะมึงหันมาหากู
กูถามอยากชนะปะอะไร
บีเอ็ม
กูอยู่มีข้างกูอยู่นี่ข้างกูอยู่นี่
อ๋อได้ไม่เป็นไรมึงอยากแพ้
ผู้ใหญ่ยังมี
ฮะ
ผู้ใหญ่ยังมี
โดรากิ
โดรากิอะไรเนี่ย
ขนมโดรากิ
อะไรอะไรโดรากิอะไรเนี่ย
โดรายากิป่ะ
เออใช่โดรายากิขนมโดรายากิกูลืมชื่ออร่อยมาก
เอออย่าเนียนอย่าเนียน
ดิสนีย์
โอเคกูโหวต
มึงฟังกูก่อนนะมึงฟังกูก่อนนะ
มึงอีกแล้วไอ้ดอก
มึงไม่มึงฟังดีๆมึงฟังมึงฟังดีๆ
อะไรกู
กูอาจทำตัวเหมือนไม่น่าไว้ใจแต่กูว่า
ก็มึงไม่น่าไว้ใจ
มึงคิดก่อนว่ากูพยายามปั่นหัวคนที่มันเป็น undercover หรือเปล่าเพราะว่ามันได้คำใกล้เคียงกับเรามึงคิดดีๆก่อน
ใกล้เคียงเหี้ยแล้วเมื่อกี้เครื่องบินกับท่าเรือ
มึงกำลังโชว์โง่ให้มันดูอยู่เพราะว่ากูเป็นคนธรรมดา
มึงดูคำพูดมัน
อ่า
มึงดูคำพูดมัน
กูโหวตมึงเลย
อ่ะยังอ่ะอ่ะ
อ้าวได้ไม่เป็นไร
อ่ะ
มึงโหวตกู
อ่ะอ่ะทุกคนมาหนึ่ง
เดี๋ยวรอดูคนโง่ตานี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
กูว่าใช่แล้วแหละเหี้ยเสื้อแดงไอ้สัตว์
หนึ่งสอง อ่ะ หนึ่งสองสาม
โอเค มาเดี๋ยวมาดูคนโง่กันไอ้สัตว์
ไม่กูรู้ตอนนี้กูรู้สึกแปลกๆแล้วกูรู้สึกเหมือนไอ้เหี้ยนี่จะเป็น
เอามาดูคนโง่กันไอ้เหี้ย
กูรู้สึกเหมือนไอ้เหี้ยนี่จะเป็นละ
มึงก็
อ่า
ทำไมโดเรมอนอะขนมโดรายากิอะ
มันคือการ์ตูนหมดเลยเฮีย
หรือเปล่า
มึงหาพวกเหรอ
ไม่ถ้ามึงอยากชนะมึงหันมาหากูบีเอ็ม
กูถามอยากชนะ กูอยู่มีข้างกูอยู่นี่
อ๋อได้ไม่เป็นไรมึงอยากแพ้
เพราะทำดีเท่าไร ก็ได้เพียงความว่างเปล่า
ใส่เสื้อ
เทคโนโลยี นี่กูเปิดกว้างไว้ก่อนเลย
แต่คนละ
กูโหวตเลยได้ไหม
โป่งปฐมพงษ์โป่งปฐมพงษ์โป่งปฐมพงษ์
ฮะ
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 โป่งปฐม
ใครวะพี่
อะไรวะ
เล่นไปเล่นลูก
เอ้า พี่พี่แล้วอย่างเงี้ยพี่มีโอกาสโดนโหวตคนแรกอะไม่รู้ตัวไหม
โป่งปฐมพงษ์คือใครวะ
พี่รู้ตัวไหม เอาให้โอกาสอีกทีนึงเอา
คืออะไรวะ
แพงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
อ่า ประดับประดา ประดับประดามึงนึกดีๆมึงนึกดีๆ
ร้อน
ดูเลย
อีมิเตอร์ไวรู้เหรอ
เอายังอีมิทำไมรู้แล้วเหรอ ถามตรงๆเลยเหรอ งงนะ
อีมิสเตอร์ไววิจัยมาสิ
ไม่ใช่ผมแน่
หน้ามีพิรุธ
เออ
มีพิรุธ
หนึ
อย่างหนึ่งส่องสามบท
งสองสาม
กูขอโหวตเอ็มก่อนเลย
สาม
กูโดน
ประดับประดาเฮียอะไร
อีเมเป็นมิสเตอร์ไว
ถ้าครั้งนี้กูเดาถูกกูเก่งมากเลยนะแป๊บนึงนะ
ยาก
ร้อน
ใส่เสื้อ
ไอ้เหี้ยถูก
สปอยเป็นใช่ป่ะอีกอันหนึ่งอ่ะ
ไม่ได้เป็น
พี่เต้ย
เฮ้ยพี่เต้ยป่ะ
พี่เต้ย
ได้พวกอะไรที่บอกแพงขึ้นเรื่อยๆ
เหล็ก
คุณนึกว่าจะเป็นพวกโทรศัพท์ทีวีอะไรอย่างนี้
ไม่ตอนแรกคิดว่าเป็นเครื่องอบ
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนมึงฟังมึงฟังภาษาอังกฤษเตารีดคืออะไร iron เหล็กก็คือ iron เหมือนกัน
อ๋ออ๋ออันนี้มีทั้งอังกฤษทั้งภาษาไทย
เชื่อมโยงอย่างนี้เหรอ
เออมันก็อาจจะแบบแบบนั้นไง
โอ้ยเหี้ยยากว่ะ
เครื่องซักผ้า
อีกอีกตาหนึ่ง
คิดสิคิดสิ
Dream
มั่วไปเรื่อย
ร้อน
เก็บคิดดีๆนะอีดอก
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
มึงมึงขำกู
กูแค่มองไงว่าแบบเอออะไรอะไรของมึงวะ
เอาเลยสองสาม
หนึ่งสองสาม เสมอเออโอเค
อ๋อเสมอรอบนี้เสมอ เพ้อ
สวยงามมากเลยอ่ะ
อันนี้
ตอบแล้ว
อ๋อ
ทำไมไม่ทำไมทำไมเสียงมันเสียงมันแอบแอบแบบสวยงามมากเลยอะ
นึกนึกว่าพูดเฉยๆ นึกว่าพูดเฉยๆหลับ
ความคิดสร้างสรรค์
อุ้ยอันนี้ยาก
บวชเลยไหมอืม
ขอโหวตมึงก่อนเลยโหวตเลย
อืม
เนี่ยเอาอีกแล้วแล้วพวกมึงเชื่อมันเดี๋ยวก็ตายห่ากันหมดอีกเมื่อกี้ก็ตายห่ากันไปแล้วรอบนึงนี่
ไม่ต้องไม่ กูไม่ได้กูไม่ต้องการให้ใครมาเชื่อกูแต่กูมั่นใจในตัว
กู
อ่ะโอเค
เอง
มั่นใจ
อ่ะสามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง บท
อ่ะโอเคมา มันจะเป็นแต่เฮียอะไรติดติดกันสายตา
อ่า
อ่ะ
ยัง
คิดไปเอง
จินตนาการ
นอนฝัน
ต่างจากหลับตรงไหนวะ
เออเมื่อกี้กูก็ตอบแบบนี้
มึงคนธรรมดาปะ
มึงคนธรรมดาปะ
สปอย
เอามึงไม่เอะใจอะไรแบบเหมือนกูเหรอ
เอะใจดิมันจะมีอยู่คนหนึ่ง
ใช่มันจะมีอยู่คนนึงเจอใช่ปะ
ตอนเนี้ยอ่ะอ่ะให้กูพูดนะตอนนี้กูรู้แล้วว่าคำว่าอะไรเพราะว่ามันเหมือนจะมีคนหนึ่งอะพูดคำนั้นออกมาก็แสดงว่าใช่ไหมกูพูดถูกไหมกูพูดถูกไหม
อ้าวแล้วพูดไม่ตรงตัวตรงไหน
อ่าอ่าโอเคโอเคอ่ะอ่ะต่อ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 
อ่า
กูรอดู react เลยอะ
ฝึกสมอง
กูเฮ้ยถ้าเล่นอีกตานึงคือกูตอบถูกแล้วกูพูดเลยอ่ะครบแล้วครบแล้วอ่ะมาโหวตโหวตโหวต
อ่ะบท
หนึ่งสองสาม นายนภัส
อันนี้อันนี้คือคำว่าอะไรวะ
นานเห็นไหมล่ะ
จินตนาการ
จินตนาการมันพูดออกมาแล้ว
กูว่าแล้วว่ามันต้องเป็นคำนี้แน่เลย
เย
เย้
ก็จบกัน้ไปแล้วนะครับสำหรับเกม
Undercover ก็ดูความเหลี่ยมที่ทุกคนเห็นกันไปเนาะไม่รู้ว่าใครไว้ใจได้ ออกไป ยาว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 
ปวดหลังอยู่
ยาวยาว
หักเหลี่ยมโสด
ไม่โมโหเราเล่นเกมโมโหมึงเนี่ยเร็ว
โอเคก็สำหรับวันนี้เกม Undercover ก็มีเพียงเท่านี้ก็ติดตามดูกันได้ด้วยแล้วก็มีเกมอะไรแนะนำมาก็พิมพ์มาบอกได้นะครับใครที่ดูนะกูเชื่อแหละว่าไม่มีคนดู <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ saphehaera
สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ บ๊ายบา
กด report ด้วย
ย
เอา